วันนี้พี่สาวจะพาไปซูมโมเมนต์น่าเอ็นดูหลังเวที จากตำนาน K-POP SUPERJUNIOR กัน ในคลิป behindthescenes จาก SUPERJUNIOR วงเล็บ ExpressMode Show The 20 Awards ที่เพิ่งปล่อยออกมาไม่นานนี้เอง ซึ่งชาวเน็ตกับแฟนคลับก็โฟกัสกันรัวๆไปที่ทงเฮของเรา มาในลุคเสื้อยืดกางเกงขาสั้น ชิลสุดอะไรสุด เหมือนแวะมาซื้อกาแฟข้างเวทีมากกว่าจะขึ้นโชว์ คือเพื่อนคนอื่นแต่งมาแน่น แต่ทงเฮมาแบบ เออ ขึ้น blocking ก่อนเลยละกัน ผลที่ได้ก็คือ ภาพออกมาเหมือนภาพตัดต่อยังไงยังงั้นเลยลูก และที่น่ารักคูณสองก็คือ ชีวอนที่ยืนอยู่ข้างๆ มาในลุคหล่อเนียบสุด แต่พอยืนคู่กันแล้ว บอกเลยเหมือนอาพาหลานมาเดินเล่นที่หลังเวทีตัวเล็กตัวน้อยน่าเอ็นดูไม่ไหว แฟนๆ พากันขำและเอ็นดูกันยกใหญ่ เรียกได้ว่าโมเมนต์นี้คือซุปเปอร์ความน่ารัก ตำนานยังมีชีวิตอยู่ และยังขโมยซีนด้วยความน่าเอ็นดูได้เสมอ จะหล่อ จะฮา หรือจะหลุดลายกลุ่ม ก็รักหมดแหละ SUPERJUNIOR ของพี่ ส่วนเพลง ExpressMode ก็เป็นเพลงใหม่ ฉลองครบรอบ 20 ปีของวงเลยนะ ใครยังไม่ได้ฟังไปปั่นวิวให้พี่ๆกันด่วนเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย